สวัสดีค่ะ วันนี้ REI Software นะคะ ก็จะมานำเสนอ 1 ฟังก์ชันนะคะ ที่ซ่อนอยู่ในตัว iTwin Capture Modeler ค่ะ iTwin Capture Modeler นะคะ นอกจากจะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับ Process 3D Model แล้วนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถช่วยในการวิเคราะห์ Analysis Model เหล่านั้นได้ด้วยค่ะ โดยฟังก์ชันที่เราเลือกมานำเสนอในวันนี้ก็คือตัว AI นะคะสำหรับการตรวจจับรอย Crack รอยแตกของคอนกรีตค่ะ ซึ่งโมเดลที่เรานำมาโชว์นะคะ ก็เป็นโมเดลที่ได้ทำการ Publish ขึ้นสู่เว็บไซต์ของ REI Software เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สามารถเข้าไปลองเล่นลองดูโมเดลตัวจริงได้เลยค่ะ จะอยู่ในส่วนของ Digital Twin ค่ะ เราก็เลือกซอฟต์แวร์ iTwin Capture Modeler จากนั้นก็เลื่อนมาที่ Gallery ค่ะ จะเป็นตัวแรกนี้เลย Mesh Concrete Crack เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวโมเดลกันเลยค่ะ โมเดลนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเดลของวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีค่ะ ตัวโมเดลที่ขึ้น Public ก็คือจะเป็นตัวที่ผ่านการ Process แล้วก็ Analysis เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีตัวไฮไลท์สีฟ้านะคะ ตัวไฮไลท์สีฟ้านี้ก็คือเป็นรอย Crack นะคะ ที่ทาง AI ตรวจจับได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรอยเล็กรอยใหญ่หรือว่ารอยที่อยู่ตามซอกตามมุมอะไรแบบนี้ AI ก็สามารถตรวจจับได้ค่อนข้างละเอียดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในประตูโบสถ์เป็นรอยที่บางทีคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็น แต่ว่า AI ก็ตรวจจับได้ค่ะ นอกจากตรงตัวอาคารนะคะ ก็มาดูด้านล่างอาคาร ด้านล่างอาคารก็คือตรวจจับได้ละเอียดมากเลยค่ะ เกือบทุกจุดเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ การที่ AI ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็ขึ้นอยู่กับความคมชัดของโมเดล ตัวโมเดลนี้ก็ชัดพอสมควรถือว่าชัดมากเลยค่ะ ทำให้ AI นะคะ ก็ประมวลผลได้ดี แล้วก็ตรวจจับได้ละเอียดมากขึ้น รอยเล็กๆก็สามารถตรวจจับได้ หรือว่ารอยที่อยู่ตามซอกตามมุม ที่ตาเปล่าอาจจะไม่ได้มองเห็นก็ตรวจจับได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเหลี่ยม ตรงซอก นอกจากตัวอาคารแล้วนะคะ ตรงจุดที่ไม่ได้เป็นจุดโฟกัสก็คือเสาหรือว่าอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดว่ามีรอย Crack รอยแตกเกิดขึ้นนะคะ AI ก็ตรวจจับได้เช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงมุมเสา โดยรอบอาคารก็ถือว่ามีรอย Crack ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แต่ว่าก็เป็นผลมาจากการใช้งานของตัวอาคารด้วยค่ะ แล้วก็วัดนี้ก็อายุค่อนข้างหลายร้อยปีเลยค่ะ นี่ก็เป็นรอยรอบๆอาคารนะคะ ตรงพื้นก็สามารถตรวจสอบได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าพื้นมีรอย Crack รอยแตกนะคะ อย่างตรงนี้ตรงหน้าเมรุก็คือ พื้นมีรอย Crack บ้างนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นรอย Crack ที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์อันตรายค่ะ เป็นรอย Crack ที่เกิดจากอายุการใช้งานของโครงสร้างต่างๆ รวมถึงในจุดสูงที่ตาไม่สามารถมองเห็นได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าด้วยความที่โมเดลเนี้ยค่ะสร้างขึ้นมาจากภาพถ่ายจากการบินโดรน แล้วก็สามารถเห็นมุมสูงได้ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ อย่างในปล่องนะคะก็คือ จะเห็นรอย Crack ชัดเลยค่ะ จุดสูงๆก็จะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ จุดสูงที่แบบตามองไม่เห็น แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะให้คนขึ้นไปตรวจสอบให้คนขึ้นไปดูก็ค่อนข้างเสี่ยงอันตราย เราก็จะใช้เทคโนโลยีนี้นะคะ เข้ามาช่วยในการตรวจสอบค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ภาพโดยรวมทั้งหมดค่ะ ซึ่งนอกจากการตรวจสอบรอย Crack รอยแตกแล้วนะคะ ในตัว iTwin ก็จะมี AI ตรวจจับส่วนอื่นๆด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทะเบียนรถก็สามารถตรวจจับได้ ป้ายตามถนน หรือว่าฝาท่อรวมถึง building สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เราก็สามารถ add AI เข้าไปในตัว iTwin ได้ค่ะ แล้วก็ใช้งานฟังก์ชัน ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่า ใครที่มีข้อมูลอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าสนใจตัวซอฟต์แวร์นี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ LINE @reisoftware นะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะให้ข้อมูลกลับไปค่ะ